สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู M796 ABS S2R Sti ที่บอกไว้เมื่อวานนะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเพราะมีลูกค้า inbox มาหลายคน บอกว่าสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยพี่ว่าไอ้คลัตช์แห้งเนี่ยมันเป็นยังไง มันต่างจากคลัตช์เปียกยังไง จริงๆแล้วมันเป็นคลัตช์เปียกนะของเดิมที่มีแต่ว่าเมื่อวานพูดผิดเพราะว่าตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็เสียงจิ้งลงจิ้งหรีดมันดังด้วย วันนี้ฝนตกเดี๋ยวผมจะพูดดังๆให้ได้ยิน โอเคคันนี้อย่างที่บอกครับ มีคลัตช์แห้งของ EVR มันจะมีคลัตช์แห้งของตลาดอ่ะมันจะมีของ EVR ของ STM แล้วมันจะเป็นแบบของเดิม แล้วก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่มันใส่ V4R มาที่มันจะเป็นแบบ มันจะไม่มีพวกเสาพวกนี้จะเป็นคลัตช์แห้งอะไรนั่นไปเลย เสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยผมว่า EVR STM เป็นเสียงที่แบบ กิ้ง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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งมากที่สุดแล้ว แล้วก็ยังมี ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นบอก rare item จริงๆแล้วเหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะ มันเป็นเหมือนแค่เสาแบบ ถ้าจะพูดกันแบบหยาบๆเลยแม่งเป็นเสาโง่ๆแต่มันเป็นของ STM แล้วเป็นของ rare item ที่ทุกคนต้องมีนะครับ ราคามือหนึ่งนี่แม่งโคตรแพงเลยจะบอกให้ โอเค เรามาจบที่คลัตช์แห้งเรียบร้อย เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ๆไปดูทีละจุดว่ารถมันเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวพี่เข้ามาดูตรงนี้เลย ผมจะเปิดหน้าจอให้ดู หลายๆคนถามว่าพี่สภาพใหม่ขนาดนี้ มันวิ่งเท่าไหร่ไม่เกินหมื่นใช่ไหม ต้องบอกก่อนคันนี้วิ่ง 27,000 แต่สภาพดูแลวิ่งเหมือนไม่ถึงหมื่นเลยจะบอกให้ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะคันนี้เป็นคันที่ใหม่ที่สุดที่เคยเอามาแล้วก็แต่งเยอะที่สุดด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอให้ดูเป็น M796 S2R Sti เป็น DP นะ DP ย่อมาจาก Ducati Performance โอเค บิดกุญแจเข้ามาปุ๊บ จะเจอหน้าจอตรงนี้ M796 ABS DP เห็นไหม แต่ถ้าเป็นรถที่มันเป็นกล่อง ECU ธรรมดาเนี่ยคำว่า DP ตรงนี้มันจะไม่มีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นวิธีสังเกตง่ายๆว่ารถคันนี้เป็น DP หรือไม่ DP นะ โอเค คันนี้เป็นได Denso แล้วไดสตาร์ท Denso Made in Japan ดีกว่าไดเดิมที่เป็น Made in ไต้หวันเยอะ คือกดแชะเดียวติดเลยจอด 3-4-5 วันมากดแชะเดียวติด ไม่ว่าคุณจะแบตจะเสื่อมหรือจะอะไรอะแชะเดียวมันก็ติด เพราะมันไม่ค่อยดึงไฟเลยจากที่เคยซื้อรถมา โอเค เดี๋ยวกดให้ดู นี่คือได Denso นี่ เดี๋ยวพี่ถอยออกไปแล้วดูคลัตช์แห้ง เสียงมันจะกัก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 อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะบีบคลัตช์ให้ดูนะ เดี๋ยวจะบีบคลัตช์ให้ดูแล้วมันจะเสียงมันจะเป็นกุ้งกิ้งยังไง โอเค เดี๋ยวบีบให้ดูก่อนอ่ะพี่เดี๋ยวถอยไปดูผมบีบคลัตช์ นี่ พอบีบคลัตช์เสียงจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเสียงดังลั่นเลยคือเสียงคลัตช์แม่งดังกว่าท่ออีกอะคิดดูอะ เนี่ย แล้วแบบคลัตช์กลับไวมากอะไรดีมากโอเคเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเสียงไม่ได้ยิน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกรอบนึงว่าได Denso มันสตาร์ทง่ายแค่ไหน แค่เดียวติด เนี่ยคือไดเดนโซแล้วต้องบอกว่า M796 คันนี้ service ครบหมดแล้ว service ที่ช่างนันนะครับช่างนันโพแก้ว ไม่บอกก็รู้ชื่อเสียงเนี้ยดีมากช่างนันทำรถได้ค่อนข้างจบ แล้วก็ได้ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ เรื่องคลัตช์แห้งต้องไว้ใจช่างนันเลยผมบอกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ว่ารถคันนี้ service อะไรไปแล้ว รถคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์ หัวเทียนสองหัว ตั้งโซ่สเตอร์เติมลมยาง ที่สำคัญเปลี่ยนซีริง ชิมวาล์วตั้งวาล์วเรียบร้อยหมดแล้ว สายพานนี่ก็เปลี่ยนให้แล้วนะ ทั้งหมดที่บอกมาทำไม่เกิน 3 เดือนนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มีของแต่งอะไรบ้างกระจก CRG แท้ นี่เลย CRG แท้ตรงนี้จะสลักว่า CRG ด้านหลัง กันลมหน้า ING นี่กันลมหน้า ING แล้วก็กันล้มกลาง ING แล้วก็ Spoon ยกหลังบวกเป็น Protect ล้อหลังไปในตัวของ RNG เหมือนกัน แค่ชุดนี้ก็น่าจะหมื่นกว่าแล้วถ้าเบิกมือหนึ่งนะครับ ยางปี 18 นี่ยังใหม่กิ๊บกิ๊บยังไม่มีแตกเลยถ้าดูจากตามร่องนะ เอาไปใช้ได้ยาวๆครับ ท่อ Termignoni ไทเทเนียม กับคาร์บอน หลายๆ คนว่าถามว่าไทเทเนียมกับคาร์บอนมันต่างกันยังไง คาร์บอนน่ะมันเหมือนมันเป็นท่อโล่งๆ คือพอมันไอเสียออกมามันก็ยิงตรงออกเลย แต่คือไทเทเนียมน่ะมันจะมี cat อยู่ตรงนี้ทำให้เสียงมันดูนุ่มกว่า แล้วก็รอบเครื่องอะไรมันค่อนข้าง smooth แล้วก็อาจจะแรงกว่านะ ส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวหน้า LED ของ Ducati Performance หลัง Ducati Performance ท้ายสั้นของ Ducati Performance อันนี้จะเป็นท้ายสั้น Official ออกศูนย์เลยครับผม โอเค M796 เนี่ย จะมีเริ่มต้นจาก 795 เลยละกัน M795 จะมี M795 ตัวเริ่มต้นที่มันจะไม่มี ABS แล้วก็จะมี M795 ABS M795 ABS DP ที่จะมีท่อกรองกล่องเป็นของ Termignoni กรอง Ducati Performance กล่อง Ducati Performance แล้วก็จะมีตัวที่มันเป็น มันก็จะขึ้นมาอีก step นึงเลยก็จะเป็น 796 ซึ่งปี 2013 กับปี 2014 เนี่ย มันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน 795 ราคาอยู่ 399,000 796 คือคุณเพิ่มอีกหมื่นเดียวคุณได้ 796 แล้วคนตอนนั้นก็เลยแบบขาย 795 กันเพียบเลย 796 ก็จะมีเป็นตัว normal ที่เป็นท่อเดิมกรองเดิมกล่องเดิม แล้วก็จะมีเป็น M796 Cross Style ที่มีท่อกรองกล่องเป็นของ Termignoni ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้เนี่ยอัปเกรดก็ 4-5 หมื่นอ่ะนะพี่ 4-5 หมื่นนะ แล้วก็จะมีเป็น S2R ที่เป็นเริ่มต้นก็จะไม่มีท่อกรองกล่อง ก็จะเป็นท่อกรองกล่องเดิม ท่อมันก็เป็นบ้องใหญ่ๆอ่ะแบบบ้องบาซูก้าเนี่ยผมมีท่อเดิมอยู่ มีอยู่คู่หนึ่ง เนี่ย แต่คู่นี้ไม่ได้ขายนะเอาไว้ไปตรวจโอนเฉยๆ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เรียกได้ว่าตัวท็อปสุดของรุ่น M796 เลย จะดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่าจะออกมือหนึ่งน่าจะอยู่ที่ 500,000 เกือบ 600,000 เป็น 500,000 ปลายๆเลยเพราะว่ายิ่งลูกค้าไปอัปเกรดท่อที่เป็น Termignoni กองกล่อง เข้าไปเนี่ยอะไรนะพี่
หมดเวลาหมดเวลา
หมดด้วยเหรอ ไม่ได้หมดแบตมันหมด
ออกเวียน
ถ่ายตอบเลยเดี๋ยวผมไปตัดออก โอเคเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ ท่อ
พ่อ
โอเคที่ไปอัปเกรดท่อมา คันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ796เวลานั้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ท็อปที่สุดแล้วถามว่ามันมีตัวที่มันท็อปกว่านี้ไหม ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเห็นแต่เป็น796 ABS S2R Sti ที่มันสูงสุดเลยก็จะมีตัวที่มันแพงๆไปเลยเช่นไอตัว Ducati M100 Evo ที่มันเป็นดีเซลที่มันเป็นออกสีเขียวๆอ่ะตัวนี้เคยจะรับมาแล้วเหมือนกันแต่ไม่ทันซื้อไม่ทันขายไวมากโอเคกลับมาที่796ของเราก่อนนะครับคันนี้รถวิ่ง 27,000 ตีไป 28,000 การรักษาดีมากดูจากปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ที่ยังสภาพโคตรใหม่ ดูจากหัวจ้อยต่างๆนะครับ ดูจากรอย mark รอยอะไรเงี้ยปกติ796ต้องบอกว่า รถที่ไม่ค่อยได้ดูแลหรือว่าเจ้าของไม่ได้ทำความสะอาดจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ย มันจะโดนน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์กัดแตกหมดเลยรอบๆเนี้ยมันคลัตช์แตกหมด แต่คือตรงเนี้ย ไม่แตกเลยนะครับ ถือว่าแม่งโคตรใหม่เลยเนี่ย ใหม่มากๆพวกสวิตช์พวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณหารถมือสองอยู่ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ ยิ่งอยากได้ M796 นะ มาดูที่นี่ก่อนครับ ออกรถจบ 5,000 ออกรถจบ 5,000 เป็นการดาวน์ให้ 20% นะครับผ่อน 9,300 บาท 3 ปี หลายๆคนถามว่าผ่อน 4 ปีไม่ได้หรอพี่ ผ่อน 4 ปีไม่ได้นะครับเพราะว่านโยบายของบริษัทสินเชื่อเนี่ย เขาลดเกิน 7 ปีเขาจะให้ผ่อนแค่ 3 ปีเท่านั้นเอง ขอมากกว่านี้ไม่ได้แล้วผมเคยลองขอแล้วเขาไม่ผ่าน นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ เงื่อนไขยังไม่ถึงเงินเดือนไม่ถึงอายุงานไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยลองเข้ามาคุยกันเดี๋ยวผมจะอาจจะให้ดาวเพิ่มที่ 15% ก็ 15,000 ผ่อน 8,400 แล้วก็ดาว 30% 29,900 บาทผ่อน 7,800 บาท 3 ปีเหมือนกันครับโอเคมีอะไรอีกอะสำหรับคันนี้อ้อลืมไปเลย ทีเด็ดของเรานะครับคือเกียร์โยง Rizoma พักเท้าหลัง Rizoma position ดีมากๆบอกเลยว่า position เนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถปรับได้สำหรับผมขาสั้นๆเห็นไหมปรับขึ้นมาอีกนิดนึงหรืออยากจะสปอร์ตหน่อยปรับลงล่างแล้วขยับไปข้างหน้า มันทำให้เราค่าขับขี่ที่ดูสปอร์ตมากแล้ว position การเบรกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากคือเราวางขาตรงนี้ได้เลย วางปุ๊บก็กดเบรกวางปุ๊บเบรกมันไม่เมื่อยอ่ะพี่ มันขับได้สบายมาก เนี่ยเบรกหนึบดีมากแล้วก็จะมี ปั๊มคลัตช์ Ducati Performance ครอบจานไฟ Ducati Performance บังสเตอร์หน้า Ducati Performance นะครับเอามาดูตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ย เป็นของ Ducati Performance หมดเลยสีแดงเข้ากับรถเลยแดงขาว ประมาณนี้ครับ แล้วก็อะไรอีก สภาพโดยรวมค่อนข้างใหม่ฝาปิดน้ำมัน CNC เป็น Quick Fuel เวลา Quick Fuel ตัวนี้มันจะแข็งหน่อยกดลงไปแรงๆแล้วก็เปิด เติมน้ำมันได้แม้กระทั่งรถสตาร์ทอยู่เวลาปิดก็แค่ใส่ปุ๊บเข้าไปหมุน เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆนะครับสำหรับคันนี้ ต้องบอกว่า M796 ในตลาดมีเยอะมากแต่รถที่คลีนสวยแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับสภาพแบบนี้หาค่อนข้างยากเลยผมขาย Ducati M796 มาแล้ว30คันบวกๆบอกเลยว่าคันนี้ เป็นรถที่ผมอยากจะเก็บไว้เองเลยนะ ตัวนี้อยากจะเก็บไว้เองเลยเพราะมันสวยอ่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นาน คันนี้ เป็นรถที่ดีมาก ขี่ดีมากเอาไปวิ่งร้อนๆ5ขีด6ขีดดับเครื่องสตาร์ทกลางไฟแดงติดภายในแชะเดียวไม่ต้องกลัวเลยว่าไปไหนแล้วจะกินข้าวลิง service อีกที 32,000 ครับตอนนี้ไมล์วิ่งตีไป 28,000 ประมาณนี้ สายพานอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วทุกอย่างใหม่กริบหมด นะครับผม ระบบไฟใช้ได้แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้ว3เดือนที่แล้วเปลี่ยนมาหมดแล้วนอกนั้นคุณมาจัดไฟแนนซ์ผ่านเอารถไปเลยนะครับ จัดให้ได้เลยคันนี้สำหรับ M796 ABS ส่วนคันด้านหลังเป็น M1200S คันนั้นติดมัดจำแล้วน่าจะผ่านแล้วครับลงหาดใหญ่ เวฟป้านี่ไม่ได้ขายนะรถเมียไปจ่ายตลาด <laughs> ประมาณนี้ก็ ปิดก่อนดีกว่าจบเดี๋ยวเราขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมวันนี้มันชิลนิดนึงก็เลยใส่บ็อกเซอร์แล้วมารีวิวเลยจริงๆแล้วก็ <laughs> ไม่ได้มีอะไรนะ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อผ่าน inbox หรือโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 090 235 7080 นะครับเดี๋ยวผมยินดีตอบทุกคำถามใครติดอะไรแบ็คลิสบูโรอะไรเงี้ยเข้ามาคุยกันก่อนได้ถ้าผมช่วยได้ผมจะช่วยดันแต่ถ้าไม่ได้ไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมคืนมัดจำให้นะครับเต็มจำนวนถ้ายังไงวันนี้ก็ฝาก M796 คลัตช์แห้ง S2R Sti DP ด้วยต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย